ส่องความพร้อมหงส์แดงก่อนเยือนคริสตัลพาเลซพรีเมียร์ลีกนัดที่ 6 หงส์แดง liverpool จะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซทีมอันดับ 5 สภาพความพร้อมของ liverpool จะไม่มีอูโกเอกิติเก้ที่ติดโทษแบน 1 นัด จากใบแดงในเกมคาราบาวครับ ซึ่งคาดว่าอเล็กซานเดอร์อีซักจะประเดิมลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกครั้งแรก นอกจากนั้นไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม คาดว่าผู้เล่นตัวหลักของทีมจะกลับมาลงสนามพร้อมหน้าอีกครั้ง ดูเหมือนว่าคริสตัลพาเลซจะกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ยากที่สุดที่จะเจาะในฤดูกาลนี้ และทั้งคู่ก็เคยดวลกันมาแล้วในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เกมนี้ภาพรวมของหงส์แดงดีกว่าเล็กน้อย แต่ไม่เคยง่ายเลยสำหรับการเจอกับคริสตัลพาเลซในช่วงหลัง ยิ่งฤดูกาลนี้เจ้าถิ่นมีฟอร์มที่แข็งแกร่งยังไม่แพ้ใคร แต่ด้วยขุมกำลังเกมรุกที่เหนือกว่าของหงส์แดง liverpool น่าจะเบียดเอาชนะเก็บ 3 แต้มออกจากถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คได้ ผลที่คาด liverpool บุกชนะ 2 ประตูต่อ 1 มาร่วมลุ้นและเชียร์ไปด้วยกันคืนนี้เวลาดี 3 ทุ่มตรง